ไหวอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งที่ยังคงเกาะติดกันอย่างใกล้ชิดเลยนะคะก็คือการชุมนุมของกลุ่มเครือข่ายชาวนาแล้วก็การเรียกร้องในโครงการรับจำนำข้าวด้วยนะคะเครือข่ายชาวนาไทยก็ได้ยื่นหนังสือค่ะถึงสตงให้ตรวจสอบโครงการรับจำนำข้าวขณะที่กกตก็เตรียมประชุมในวันนี้ด้วยนะคะ โดยนายภุชงค์นุตราวงศ์เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตเปิดเผยว่ากกตได้รับหนังสือจากรัฐบาลหลังจากที่คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติการใช้งบกลางจำนวน สองหมื่น ล้านบาทเพื่อนำมาจ่ายให้ชาวนาในโครงการรับจำนำข้าวฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ยังไม่ได้รับเงินซึ่งก็เตรียมนำเรื่องดังกล่าวเข้าสู่ที่ประชุมกกตในวันนี้โดยได้เชิญตัวแทนกระทรวงพาณิชย์เลขาธิการนายกรัฐมนตรีและสำนักงบประมาณเข้าชี้แจงรายละเอียดด้วยขณะที่เมื่อวานนี้เครือข่ายชาวนาไทยก็ได้เดินทางไปยื่นหนังสือให้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตงติดตามตรวจสอบโครงการรับจำนำข้าวทั้งประเด็นการจ่ายเงินให้ชาวนาและขอให้เร่งตรวจสอบสต็อกข้าวในโกดังทุกแห่งทั้งปริมาณคุณภาพเพราะเชื่อว่าหากคุณภาพข้าวไม่เป็นไปตามที่กำหนดจะทำให้การระบายข้าวทำได้ยากขึ้นโดยมีนายประจักษ์บุญยังผู้ตรวจเงินแผ่นดินหนึ่งเป็นผู้แทนรับหนังสือโดยเครือข่ายชาวนาให้เวลาในการตรวจสอบภายในเจ็ดวัน ทั้งนี้นายประจักษ์กล่าวว่าจะนำเรื่องเสนอต่อรักษาการผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินเพื่อส่งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบปริมาณข้าวในโกดังรับจำนำข้าวทุกแห่งในสัปดาห์หน้าด้วย